สวัสดีครับติดตามทันข่าวจากไทย PBS เวลา 14 นาฬิกานะครับรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงย้ำให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะผู้เมาแล้วขับครับ ภายหลังเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ โดยบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะผู้เมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ขณะเดียวกันก็จะนำคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 46/2558 มาบังคับใช้นะครับทั้งการยึดรถและยึดใบขับขี่ รวมถึงต้องสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการใช้รถใช้ถนนที่ต้องมีความพร้อมทั้งผู้ขับขี่และยานพาหนะ รวมถึงรถโดยสารสาธารณะด้วย นอกจากนี้ก็จะมีการตั้งด่านตรวจเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุครับ